สวัสดีครับพี่หมอถามนะครับวันนี้เราก็มาคุยกันต่อในเรื่องของเสน่ห์ของคนทั้ง7วันนะครับเราก็เดินทางมาถึงวันพุธแล้วนะครับวันพุธจะได้รับอิทธิพลจากเทพแห่งดาวเมอร์คิวรีนะครับหรือการสื่อสารส่วนของคนไทยก็จะกำเนิดมาจากช้าง17ตัวนะครับบทรวมกันกลายเป็นดาวพุธนะครับเพราะฉะนั้นคนวันพุธมักจะมีเสน่ห์เรื่องการสื่อสารหรือการเจรจาหรือมักจะเป็นคนกลางในการสื่อสารนะครับและมาจะมีเสน่ห์โดยเฉพาะในเรื่องของเวลาเขาพูดหรือเวลาเจรจาหรือเวลาติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆนะคนวันพุธเขาจะมีเสน่ห์หรือมีเทคนิคในการพูดหว่านล้อมคนให้เชื่อเลยนะครับเรียกว่าเป็นข้อดีแล้วกันที่ติดตัวมานะครับ และเขาก็มีความรู้รอบด้านด้วยนะครับเรียกว่าเป็นคนที่แบบว่า รู้จักวิธี จับแพะชนแกะได้ดีถือว่าเขาสามารถแก้ปัญหาให้คนอื่นได้และด้วยความที่เขาเป็นคนช่างพูดช่างเจรจานะครับเขาเลยเป็นคนที่แบบว่าช่างคิดช่างฝันนะครับหรือบางทีออกจากแนวเพ้อเจ้อนิดหนึ่งก็ได้นะครับและเนี่ยแหละครับด้วยความที่เขาพูดเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็พูดไปเรื่อยได้นะครับมันเลยเป็นเสน่ห์ที่ติดตัวเขาเหมือนกันคนวันพุธนะครับมักจะพูดเพ้อเจ้อจริงหรือเปล่าไหนลองเม้นต์บอกกันด้วยนะ